วันนี้ค่ะ นัทจะชวนทุกๆคนมาออกแบบ logo ให้กับร้านค้าของเรานะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ Nat all around ค่ะ จากเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่นัทชวนทุกคนมาออกแบบแบนเนอร์สินค้านะคะ วันนี้ค่ะ นัทจะชวนทุกๆคนมาออกแบบ logo ให้กับร้านค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าร้านค้าที่เปิดร้านนะคะ ก็สามารถที่จะออกแบบได้และเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ สามารถทำได้โดยเฉพาะมือใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนเนาะว่าสินค้าของเรานะคะ หรือร้านของเราเนี่ยขายสินค้าอะไรบ้าง อย่างเช่นเมื่อคราวที่แล้วนะคะนัทก็นำแชมพูสระผมนะคะ มาเป็นสินค้าของนัทเนาะซึ่งถ้าใครในร้านนะคะ มีเพียงแชมพูสระผมเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะออกแบบนะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีเส้นผม แล้วก็สามารถใส่เป็นชื่อร้านค้าของเราได้เลย หรือของใครนะคะที่มีมากกว่าแชมพูสระผม เช่นมีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ซึ่งทำจากธรรมชาติหรือทำจากสมุนไพร นอกจากแชมพูสระผมแล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถใช้เป็นรูปใบไม้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อร้านค้าของเราไปได้เลย อย่างของบางคนบอกว่าเราไม่ได้ทำออนไลน์ แต่เราเปิดเป็นร้านนะคะ อาจจะเป็นร้านขายลูกชิ้น ร้านขายหมูปิ้งนะคะ อันนี้ก็สามารถนะคะนำภาพ อย่างเช่น ถ้าเป็นร้านขายหมูปิ้ง ก็นำภาพที่เป็นหมูปิ้งนะคะ อาจจะมีเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะคะ สักคนอยู่ในนั้นก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นชื่อร้านค้าของเรา วันนี้นะคะนัทก็จะชวนทุกคนนะคะ มาลองออกแบบเป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะไปทำการออกแบบนะคะ เราก็จะต้องไปหารูปภาพนะคะ ที่เราอยากจะนำมาใส่ใน logo ของเราก่อนเนาะก็เข้าไปดูนะคะ แล้วไปเลือกนะคะใน freepik ดอท คอม นะคะ หลังจากที่เราได้ภาพที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็นำเขานะคะไปลบพื้นหลังนะคะใน remove dot b g หรือไม่ก็ใน photopea dot com ค่ะ หลังจากที่เราได้ภาพที่เราถูกใจเรียบร้อยแล้ว ไปออกแบบกันใน Canva ค่ะ แล้วจะต้องทำยังไงนะคะ ออกแบบยังไงนะคะสำหรับภาพที่เราเลือกมาไม่ยากค่ะ ไปดูกันเลย
เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการนะคะ ที่จะนำมาเป็น logo แล้วเนาะเราก็เข้ามาทำเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลองเลือก template นะคะของทาง Canva ดูเนาะ อันนี้ก็สะดวกมากๆนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนแค่ชื่อร้านค้าอันนี้ใช้ได้เลย ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองดู อันนี้เขาไม่ได้เขียนโปรแล้วก็ไม่ได้เขียนฟรีเนาะ แต่ว่าติดลายน้ำค่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเสียเงินเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะลองทำนะคะ logo นะคะของเราอันนี้เลือก template นะคะของ Canva เป็นสีฟ้าเนาะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ลองทำนะคะ ตัวหนังสือก่อนเนาะ เปลี่ยนสีเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ลองจัดวางเขาก่อนนะคะ ว่าเราจะเอารูปแบบเป็นแบบไหนเนาะ ของนั้นเนี่ยค่ะจะทำให้เขาเป็นรูปแบบโค้งนะคะ ตามวงกลมที่เป็นพื้นด้านหลังเนาะ หลังจากนั้นค่ะเราก็นำรูปคัพเค้กนะคะของเราเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะใส่กี่รูปจะเป็นหนึ่งรูปก็ได้ สองรูปก็ได้หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่การจัดวางของเราเลย แต่ว่าเดี๋ยวนะจะใช้ทั้งหมดสามรูปค่ะ ก็จะเลือกนะคะเป็นรูปคัพเค้กสามแบบเนาะ สามรูปนะคะ อันนี้ก็ลองค่อยๆเลือกดูนะคะ ว่าเราจะนำรูปไหนมาใช้นะคะ อันนี้นะก็จะส่งเข้าไปไว้ข้างหลัง ค่อยๆจัดนะคะ อันนี้ไม่ต้องรีบเลยค่ะ มีย่อขยายได้นะคะ แล้วแต่เราเลย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เปลี่ยนสีค่ะ อยากให้สีตัวหนังสือเห็นชัดขึ้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนฟอนต์ด้วยนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ย่อขยายเขาเลยนะคะ อยากให้เขาใหญ่แค่ไหนนะคะ แล้วก็ขยายได้เลย หรือว่าอยากให้เขาเล็กแค่ไหนก็ขยายได้เลย เมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งรูป ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับครัวซองขนมปังนะคะ ก็จะใช้ตัว รวงข้าวบาเล่นะคะ แล้วก็มาเลือกดูค่ะว่าเราอยากจะให้ใน logo เราเนี่ย มี ตัวไหนบ้าง อันนี้นะก็จะเลือกเป็น ขนมปังนะคะ ค่อยๆเลือกนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดวาง อันนี้ไม่ต้องรีบเลยค่ะ ค่อยๆทำได้เลย แล้วแต่เรานะคะว่าจะใส่ไปกี่ชนิดนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะจะลองจัดวางดูก่อนนะว่าจะเอาแบบไหนได้บ้างเนาะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าจะให้เขาไปอยู่หลังสุดหรืออยู่ข้างหลังนะคะ หรือว่าอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพลิกนะคะ อย่างอันนี้นะเดี๋ยวเราจะพลิกนะคะ ให้เขา ให้เขากลับด้านนะคะ จะได้เป็น ลักษณะ คล้ายๆกันทรงไปทางเดียวกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะเลือกเป็น อีกแบบนึงนะคะ ก็ลองจัดวางดูนะคะ ว่าเราอาจจะมาไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ดูความเหมาะสมเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปก๊อปตัวหนังสือมาเปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็เอาโครงของเขานะคะ ให้ พอดีรับกับด้านบนนะคะ ที่เป็นรวงข้าวบาเล่เนาะ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูนะคะ ว่าเราอยากจะให้สีเป็นแบบไหนนะ อยากให้สีเป็นสีเดียวกับรวงข้าวนะคะ แล้วก็ลองจัดดูนะคะ ย่อขยายดูนะคะ จะเพิ่มจะลดนะคะ ดูได้เลยค่ะ เราอาจจะอยากให้เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ไปเพิ่มเนาะ อาจจะทำให้เขาเล็กลงนิดหน่อยนะคะ จะได้จัดวางสวยๆเนาะ เป็นไงคะ สามแบบสามสไตล์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการออกแบบ logo ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนัทเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ค่ะ โดยเฉพาะมือใหม่สามารถทำได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะนัทก็ออกแบบให้ดูนะคะสองแบบ แบบแรกคือใช้ template ของ Canva นะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีเป็นบางรูปเนาะที่เราถูกใจเราชอบ แต่ว่าติดลายน้ำนะคะ อันนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะเพราะว่าเสียเงินเนาะ อีกแบบนึงค่ะก็คือแบบที่เรานะคะเข้าไปหารูปของเราเองนะคะใน freepik ดอท คอม นะคะ แล้วก็นำมาออกแบบคือนะเชื่อว่าอันนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นไอเดียนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่มีร้านค้าแล้วแล้วยังไม่มี logo ร้านค้า หรือว่าอยากจะเปิดร้านค้าออนไลน์ อยากจะเปิดร้านค้าที่แบบเป็นร้านนะคะ ที่ไม่ใช่ร้านค้าออนไลน์ ก็สามารถนำคลิปนี้นะคะ ไปเป็นไอเดียในการออกแบบ logo นะคะ ให้กับร้านค้าของตัวเองได้เลยค่ะ และนะเชื่อว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะพอเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัทแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ ว่าคลิปต่อๆไปนัทจะชวนทุกๆคนมาทำอะไรกันอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะนัทต้องขอขอบคุณนะคะในการติดตามนะคะ แล้วก็ต้องลาทุกๆคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ